อาชีพสมัยนั้นคนตาบอดพอให้มีหน้ามีตา ที่ไม่อายก็หน่อยมีขายผักฝรั่งกับขายลอตเตอรี่ผมก็น้อยใจเหมือนกันแต่ว่ากระทนเอา เราเกิดมาอยู่ในโลกมืดนะต้องสู้เพื่อปากท้อง ชีวิตตั้งแต่เด็ก เกิดมาก็ ใกล้จะเป็นหนุ่มแล้วนะ เป็นโรคตาแดง สมัยก่อนเป็นตาแดงไม่มีหมอรักษานะ มีแต่รักษาตามประเพณีพื้นบ้าน โดยพ่อเนี่ยไม่รู้หนังสือ พ่อแกไม่ได้ศึกษาอะไรเลย พ่อกับแม่เขาก็เลยทะเลาะกันแกจะไปเอายาผิดใส่ตาให้ลูกทำไม พอสักสามวันหรือสองวันเขาไปดูตาเขาบอกดูดิ ตาลูกเราไม่มีตาดำแล้ว ตาขาวแล้ว พ่อก็บอกโอ้กูอยากจะฆ่าตัวตายอย่างนั้นละเขาบอกรู้รู้ไม่จริง ตาบอดที่ทรมานที่สุดทุกประเภทชอบดูถูกตาบอดผมก็น้อยใจเหมือนกันแต่ว่ากระทนเอา เราเกิดมาอยู่ในโลกมืดนะต้องสู้เพื่อปากท้อง หากินเพื่อปากท้องอยู่ได้เพราะ ใช้ชีวิตคนตาบอดเขาก็มีสมองมี สามารถเป็นทนายความก็ได้คนตาบอดถ้าศึกษาดีๆ อยู่ที่การศึกษาอยู่ที่ความสามารถอยู่ที่ความอดทนครับ เรียนหนังสือก็มาเรียนที่ปากเกร็ด ออกจากปากเกร็ดแล้วก็เรียนกศนครับ แต่ก่อนเทียบโอนได้ แล้วก็ไปเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ ตอนเรียนหนังสือก็ประกอบอาชีพไปด้วยนะพอให้อยู่ได้อะ ก็มีทั้งขายหมากฝรั่งมีทั้งขายลอตเตอรี่อะ มีอาจารย์สอนพละของคนตาบอดเขาบอกให้ไปขอลอตเตอรี่สมัยก่อนก็เลยไปขอโควต้าเขาบอกเก้าสิบวันนะใจเย็นนะหนุ่มตอนนั้นอายุยังน้อยอยู่เนาะ อายุสิบเก้ายี่สิบนี่แหละพอครบเก้าสิบวันแล้วเขาก็ให้มาเลยหกร้อยใบ ครั้งแรกนะ ก็อาชีพสมัยนั้นคนตาบอดพอให้มีหน้ามีตา ที่ไม่อายก็หน่อยมีขายผักฝรั่งกับขายลอตเตอรี่ เพราะเราไม่เป็นดีดสีตีเป่าสมัยก่อนไม่ค่อยชอบ ชอบการขายของด้วย ปีหนึ่งก็ส่วนมากก็จะขายดีวันเทศกาล ปีใหม่ หรือวันเกี่ยวกับวันที่เขาทำบุญ ที่ว่าการขายมันก็แล้วแต่ บางคนก็ถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ที่ว่าช่วยเหลือคนพิการและอุดหนุนเขาอะไรเงี้ย คนบางคนก็ถามว่าได้เลขตัวไหนดีบอกโอ้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> มันก็แผงของผมก็มีหลายแบบเนาะแผงผมมีทั้งทางไม้ ทั้งแบบเอาเป็นเป็นหนังหุ้มก็มีก็เห็นว่าคนตาดีเขาดูได้สะดวก ไม่ต้องไปจับเอามือจับเปิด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 เนี่ย แล้วถ้าเราจะเขียนอักษรเบรลใส่ตรงนี้ก็เขียนได้ง่ายก็เลยอยากได้แผงนะก็เลยไปสั่งเขาทำให้ ถ้าเป็นแบบนี้ซิปก็มันก็เขาก็คิดราคาพันหนึ่ง ซิปก็กันไม่ให้ลมมันพัดกันไม่ให้มันกันน้ำฝนกันอะไรเงี้ยกันกันความชื้นอ่ะถ้าเพราะคนตาบอดบางทีก็อาจจะฝนตกมาหลบฝนไม่ทันใช่ไหม เราก็ต้องรูดซิปมันนั้นแล้วก็หนังนั้นมันไม่โดนฝนแล้วมันก็ไม่เป็นไรเขียนอักษรเบรลเราก็เขียนใส่ตรงเขียนใส่ในใบลอตเตอรี่เนี่ยเราก็เขียนก่อนค่อยให้เขาเขาติดให้เขาใส่แผงเราเขียนไว้ก่อน ตอนเราเขียนเราให้คนตาดีเขาอ่านให้ฟังว่า เลขท้ายใบแต่ละใบมีเลขอะไร เขียนไว้ทุกใบอ่ะ ยากอยู่เพราะเรามันไม่อย่างนี้เราก็ต้องอดทนก็เขียนอักษรเบรลกว่าจะครบสี่สิบสี่ตัวก็เดือนเดียวก็เรียบร้อยแล้วคือ ขายลอตเตอรี่หนึ่ง กลัวเงินหาย สองกลัวโดนแย่ง อย่างอื่นไม่กลัวกลัวโดนแย่งกับกลัวกลัวสตางค์หายเนาะกลัวจะเป็นหนี้เป็น เป็นหนี้เยอะกลัวเหมือนกันมันก็โดนจริงๆด้วยโดนทั้งเตะโดนทั้งต่อยด้วยเอ้าคนตาดีมัน ไม่มีทางหากินเราไปแย่งคนตาบอดเตะเอาบ้างโกงตังไปบ้างเราก็สู้มันไม่ได้อะขนาดเราเป็นหนุ่มสู้มันยังไม่ได้ ที่ดูเถอะตอนนั้นอายุยี่สิบห้าร่างกายเล็กเงี้ยแหละ โดนเหมือนกันโดนเตะเหมือนกัน เขาบอกว่าขอซื้อลอตเตอรี่แต่ไม่มีเงินมาแต่ไปเดินอยู่แถวตลาดพลูนะให้มีเงินมาเราก็ไม่ให้เขาบอกถ้างั้นจะให้หรือไม่ให้ลอตเตอรี่นี่ ไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้ก็สู้กันก็ตะโกนคนมาช่วยใครก็ไม่มาช่วยก็เงินก็หายฟรีช่วงนั้นหายไปแปดพันบาท ตำรวจก็กลัวนะตำรวจจำหน้าคนร้ายได้ไหมโอ้ไปถามคนตาบอดเป็นจำหน้าคนร้ายได้ไง นายสิบกับนายร้อยว่ากันอ่ะ จะบ้าเลยตาบอดจำหน้าคนร้ายได้มันก็ไม่ใช่ตาบอดแล้วอ่ะครั้งที่สองที่สามก็เคยมีอยู่ มันก็มีหมดพวกเนี้ย ครับระวังมากขึ้นถึงจะระวังไงก็ก็ก็แต่ว่าเราก็ไม่ประมาท คือฟังเสียงพูดเสียงจาถ้าไม่เข้าท่าเราก็เดินหนีซะ ก็ส่วนมากก็มีแต่รุ่นน้องๆรุ่นเก่าๆรุ่นที่เคยจับไหล่จับนี้กันเขาก็หยุดขายกันเลยล่ะ แต่ก็ยังดีนะกระทรวงพัฒน์เขาเปิดโอกาสให้ว่าให้ไปอบรมผู้แสดงความสามารถที่โรงแรมปิ้น โรงแรมปิ้นมหานาค เขาออกค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมให้หมดทุกอย่างเลยนะ ไปอบรมอยู่สามสี่วันเขาไปอบรมการแสดงความสามารถเล่นดนตรีนี่แหละคือ พอไปนี่ปุ๊บเขาก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จากถนนสู่ดวงดาวอ่ะ ออกบัตรผู้แสดงความสามารถหาเล่นดนตรีได้ก็ยังค่อยชั่วหน่อย ถ้าตั้งแต่สมัยก่อนๆโหไม่ได้ละ ถือกล่องอะไรปุ๊บตาบอดขอทานใครก็ไม่อยากไม่อยากขอหรอกไม่อยากทำหรอกมันก็มีแค่นี้นะครับสำหรับชีวิตของคนตาบอด